In this area of Singapore. Many, many people come here for the take a picture in here Singapore. Oh, today is big monk from Thailand is coming and หลวงพ่อ อัสดางคประดิษฐ์
บ่แม่นเจ้าแม่กวนอิมพันมือบ่
Respect of อัสดางคประดิษฐ์
นี่กวนอิม
นี่มันสถานทูตมัน สถานทูตอินโดนีเซียเลยนี่เนาะ จำได้จำได้ อินโดนีเซีย Embassy อ๋อ อีตันฮอล Shopping Center Royal Plaza on Scott HUOB เอเชียตันเอเชียตัน ห่างบ้านเฮาแต่ก่อนตัน Is Center of Shopping Center in Singapore. Is building on
รถช้อปปิ้ง
แพงอ่ะ
MS
อืม
View Lock เลย
ชุ่มเห็ดก็มีเห็นบ่
ชุมเห็ดเทศนั่นน่ะ นั่นออชาร์ด
ดูแลต้นไม้ดีนะ
รถเมล์
มากเกิน
ออกทุก 5 นาทีบ่ต้องมีรถส่วนตัวบ่จำเป็นนะ มหกานีว่ามันต้น อันนี้ Singapore offer city happiness and business Great tour. วันโบวันโบ เป็น
ต้นไม้เห็นไหม
จังหวะนี้แล้ว คนมึงดู น้ำตึกยังก็มีไป
ดูต้นไม้ครับ
ไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์
ใช่ เอาอย่างไฟนั่น เนี่ย Welcome to Jalan Besar.
ไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์ นี่ก็หมองครับ Street. อืม
วัดนะ เขี้ยวแก้ว
ปราสาทเขียวแก้ว
พามาดูวัดพระเขี้ยวแก้ว มาถึงแล้วเนี่ย เราเร็วนะ
อืม
อืม
เขาเร็วกว่าเฮาอีก
หืม บอกว่ามาตั้งหน่อย In Singapore on 20. คือสิว่าความ ดูฝรั่ง
ว่าแตบ้านเฮาตอนนี้บ้านเพิ่นก็มีตอนนี้ครับ ใส่ธูปใส่เทียนใส่ละเคราะห์
เป็นบุญหาคนตายเลย
เออ
นะโม อมิตาบอมิตาบับ Please do not touch. อย่าไปบายเขาจะว่านี่ Please do not บ่ให้บาย
ห้ามไป
ห้ามบาย
ยับได้อยู่ องค์น้อย
โอ้อลังการ คือกันหมดบ่ โอ้โห ที่ยอง โอ้ปีคุณปีหมู อืมหมื่นหมื่นองค์เลยเลย
งามเนาะ
เอองาม เป็นพระพุทธรูปงามบ่เป็นหยังดอก
อุ้ย
Is in the Art City, Chinatown in Singapore. Is close animals.
มหา มหาธรรมปรัปตะโพธิสัตวะ Guardian the eyes for person born in the year of the horse.
ไทยเฮาอยู่แล้ว
เดือนเอียงเดือนฮอตฮะปีแม่แม่บ่
อ๋อ
นี่ตามปี
ครับ
Is a religious about the payment of they have the value for the manager about the place of religions in Singapore, $20, $5 for them press. Oh, นี่ <laughs> Scan and donate. Thank you for your support. Oh, scan เลย
อืม
สแกนไหม
กินข้าวมานั่นพร้อม
สังฆะ only
เวียนรอบแล้วไปทางไหนต่อเวียนรอบเลยบ่
is hey สังฆะ inside. Okay. เป็นยังท่านอ๋อนี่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 มหาโพธิสัตวะ Origin selecting our personal guardian
สมันตาบุตดา
is basing up
เด็กพระโพธิสัตว์
the zodiac signs quality of Samantha Bodhisattva. How to sponsor Samantha Bodhisattva as your personal guardian deities. Just contribute SGD 60 88 $88 Singapore to our temple building fund and you shall be and sponsor to Samantha Bodhisattva as a sponsor blessing. Your name shall be sealed to which into throne Samantha Patra. As a blessing, our Sangha shall also makes prayer for on your behalf to Samantha Bodhisattva invoke his blessing and protecting you for your safety, well-being, infinity, good fortune, wisdom, and longevity. Please kindly approach the temple office to register for sponsorship of our friendly staff shall be happy to assist you. <coughs> มหาโพธิสัตว์ โอ้ เลงเลย ยืนนี่ซะ ยินบ่ พี่ 100 Buddha. This is Offering donation. ก็บ่เล่นให้เบิ่ง Happy birthday to you เบิ่งได้ไหม โอ้โห มี พระผู้ใหญ่ <laughs> เอาพูดอ่ะ ขณะนี้เวลาเท่าไหร่ล่ะ Chinatown in Singapore on 24 on September on 2022. In the Chinatown. <laughs> Old Town. Old Town. ต้นไม้เขียว underpass.
ฮัลโหล
อืม Oh,
沙拉雕。
the old builder.
ไหลก็โหเลยชอเฮียมหมออ้อย
The old builder of
我就食咧，
นะ
我食物大，
Singapore
จะเนี่ยมาจะแส
made a new road
因为
in the colony of
咱不是有袂识
ไว้เซ็ก
啊。
First Grill. Masjid Get Yim.
นั่งหมอไรจีก็เต็มเจ้า
哦，
นั่งต่อนั่งคือก็ครูเต็มเจ้า
And the Singapore
对
ก็นั่งก็นั่งเจ็กโอย เดี๋ยวคือไทยกกแปลงหลังก็นั่งโอยเซ็กหลังก็บ่อยเซ็ก
对。
Fitness Singapore is oh, the old building and new building. Dorset.
โอ้
Cheese.
ถ่ายคักเลย
ฮะ
ถ่ายคักเลยใส่คลิป
โอ้ยเก็บเอาคักเนาะเพิ่นมันนั่นเด้มันความเปลี่ยนแปลงเนาะบ้านเมือง <laughs> This taxi and motorcycle. มี Chinatown. ไม่ย่างมันอีกเลยตัวเอาหนึ่งนี่เนาะย่างลัดมันอีกเลย <laughs> Chinatown นั่นนี่อ๋อมันใกล้เทศกาลไหว้พระจันทร์เขาแล้วนี่
เทศกาลไหว้พระจันทร์เลยไปแล้วครับ
ฮะ
เทศกาลไหว้พระจันทร์เลยล่ะฮะ
เหรอ เอานึกว่าหลังวันพระนี่ไม่ใช่เหรอวันที่ 26
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่เลยมาแล้วครับ
ห รืออะไร
อันนี้เขาจัดงานเทศกาลไหว้พระจันทร์ฮะขายขนมเปี๊ยะเนี่ย
อันนี้เขาประมาณ มันผ่านมาแล้ว
เหรอ
เลยมาแล้วฮะ
อ๋อ
เขาจัดงาน
เออ
เทศกาลไหว้พระจันทร์เขาผ่านมาแล้ว
เหรอ
เลยมาแล้ว
ป้ายเขายังไม่เอาลง
อืม เ
ที่ Singapore
แต่คอนโด
คนนับถือศาสนาอะไรเยอะกว่าเพื่อน
ที่ Singapore นางเจียกากันจอย
啊，我人拜大伯公该吼少了，
อ่า อ่า
大伯公啊，
อ่า
关公啊，
อ่าอ่า
该吼拢有少，
อ่า เล่น
道教有少，
เล่นนางเจียกาจอย
食较济，拜佛济。
ไปหกจอยใช่
ศาสนาคริสต์เยอะกว่าพุทธ
อ่า แล้วไทยก็ไก่หุบเจ้าอ้อยจ่อยวะ
泰国该福州上庙无无食。
นาง นางเก่ง
นี่ต้นไม่ใช่ชัยพฤกษ์
มันเหมือนกับต้นไอ้ ตะเคียนเหมือนกันนะ
เออ
มันหรือมันยังไม่โต ต้นตะเคียน
เออ จิตมัน แบบใบมันก็อย่างคนละอย่างกันกับชัยพฤกษ์
เออ